สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ในรายการเฮ้ยจริงเหรอที่จะมาคุยกันเรื่องสามเหลี่ยมอาถรรพ์ คำเตือนมีการ spoil เนื้อหาเกม Tomb Raider ภาค reboot ที่วางจำหน่ายไปในปี 2556 ด้วยโอ้แม่สาวน้อยเฮ้ยแบกิวก็มา ดินแดนลี้ลับบนโลกของเราเนี่ยครับมีอยู่มากมายส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มักจะเจอกันในหนังหรือในสารคดีก็จะเป็นพวกสถานที่ต่างๆที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่ซะมากกว่าครับและความลับของมันเนี่ยก็หนีไม่พ้นกรุสมบัติหรือไม่ก็ซากอารยธรรมโบราณต่างๆนานาซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโลกเรายังมีดินแดนลี้ลับอยู่บนท้องทะเลด้วยนะครับ ถึงตรงนี้เพื่อนๆคนไหนที่ได้สัมผัสเกม Tomb Raider ฉบับ reboot มาก็จะรู้ว่าเนื้อหาของภาคนี้เนี่ยลาร่ากับพรรคพวกได้ไปผจญภัยบนเกาะยามาไตที่อยู่ในเขตน่านน้ำของสามเหลี่ยมมังกรอันเป็นดินแดนที่ได้รับสมญานามว่าสามเหลี่ยมเมอร์มิวดาแห่งมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเอง เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นกับชื่อสามเหลี่ยมเมอร์มิวดากันแต่อาจจะไม่รู้จักว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรในรายการเฮ้ยจริงเหรอรอบนี้ครับจะพาทุกคนไปรู้จักกับสามเหลี่ยมมรณะที่โด่งดังและยังเป็นปริศนากันอยู่ในทุกวันนี้กันครับจากที่เกริ่นกันไปเมื่อครู่นะครับถ้าพูดถึงสามเหลี่ยมมังกรบางแหล่งข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ยังมีระบุเพิ่มเติมอีกครับว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเคยมีเรือรบของญี่ปุ่นได้อับปางลงบริเวณดังกล่าวเป็นจำนวนถึง5ลำ พร้อมด้วยลูกเรือกว่า700นายร้อนไปถึงรัฐบาลญี่ปุ่นเลยครับที่ต้องส่งทีมค้นหาซึ่งก็มีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยปนอยู่ในนั้นด้วยกว่า100ชีวิตแต่ทว่าเรือของทีมค้นหาเนี่ยก็ดันขาดการติดต่อและหายสาบสูญตามไปด้วยทำให้ทางการญี่ปุ่นเนี่ยต้องประกาศให้น่านน้ำบริเวณสามเหลี่ยมมังกรเป็นพื้นที่อันตรายนับตั้งแต่นั้นมาถึงตรงนี้สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างสามเหลี่ยมมังกรใน Tomb Raider กับสามเหลี่ยมมังกรในโลกความเป็นจริงก็คือสาเหตุของการอับปางเรือต่างๆที่พลัดหลงเข้าไปในนั้นครับโดยในเกม Tomb Raider ของเราเนี่ยจะมีเฉลยว่ามันเกิดขึ้นเพราะอิทธิฤทธิ์ของราชินีฮิมิโกะเจ้าผู้ครองนครยามาไตที่มีอำนาจควบคุมลมฟ้าอากาศได้โอ้แม่เจ้า ที่ผลเนี่ยฮะทำให้คลื่นทะเลรอบๆบนเกาะยามาไตซึ่งอยู่ในสามเหลี่ยมมังกรเนี่ยเกิดการแปรปรวน และที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องมาจากวิญญาณของนางนะครับดันพิโรธที่ยังไม่สามารถหาร่างของหญิงสาวเนี่ยที่เหมาะสมมาสิงสู่เพื่อคงความเป็นอมตะนั่นเองโอ้ นอกจากนี้ยังมีอีกเรื่องฮะก็คือตำแหน่งที่ตั้งของอาณาจักรยามาไตได้มีผู้เชี่ยวชาญทางประวัติศาสตร์เนี่ยได้สันนิษฐานว่าจากหลักฐานที่ค้นพบและรวบรวมมาเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วเกาะยามาไตหรือยามาไตเนี่ยอาจจะตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะคิวชูหรือไม่ก็อาจจะตั้งอยู่บริเวณตอนล่างของเกาะฮอนชูซึ่งสวนทางกับในเกม Tomb Raider ที่เล่าว่ายามาไตอยู่บริเวณสามเหลี่ยมมังกรกันเลยทีเดียวโอ้โหอยู่ตรงกลางเลยหลอนนะ ขณะเดียวกันในโลกความเป็นจริงก็ได้มีการค้นหาสาเหตุด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์อยู่มากมาย จนได้ข้อสรุปนะครับที่เป็นไปได้อยู่ 2 ประเด็นด้วยกัน โดยประเด็นแรกเนี่ยนะครับคือการปรากฏตัวของมีเทนไฮเดรตซึ่งเป็นก๊าซชนิดหนึ่งที่สามารถระเบิดได้เมื่อมีอุณหภูมิสูงกว่า 18 องศาเซลเซียส และการระเบิดของก๊าซชนิดนี้นะครับจะไปรบกวนแรงลอยของน้ำจนทำให้เรือจมได้อย่างง่ายดายแถมยังไม่เหลือซากไว้ให้ดูต่างหน้าอีกด้วยขณะเดียวกันการมีภูเขาไฟอยู่ใต้ท้องทะเลหรือใต้ทะเลตรงพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยโดยอ้างอิงจากสมมติฐานที่ว่ามีเกาะเล็กๆเนี่ยฮะเกิดขึ้นและหายสาบสูญไปในพื้นที่สามเหลี่ยมมังกรอยู่บ่อยครั้งอันเนื่องมาจากการบรรทุกของภูเขาไฟเบื้องล่างและเกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเลลึกแต่อย่างไรก็ตามครับสามเหลี่ยมมังกรไม่เคยถูกระบุตำแหน่งที่แน่นอนไว้บนแผนที่โลกแบบทางการฉบับไหนเลยดังนั้นขนาดพื้นที่ของสามเหลี่ยมมังกรจึงอาจเปลี่ยนแปลงไปได้ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นผู้กำหนดครับ อาถรรพ์ของสามเหลี่ยมมังกรที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยฟังดูแล้วก็คงไม่แปลกใจที่มันได้ฉายาว่าสามเหลี่ยมเมอร์มิวดาแห่งมหาสมุทรแปซิฟิก และคราวนี้ครับเราจะวกกลับมาที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาของจริงกันบ้างว่ามันมีที่มาอย่างไรกันแน่ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาหรืออีกชื่อเรียกหนึ่งว่าสามเหลี่ยมปีศาจ Devil Triangle อยู่ในแถบมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือเป็นพื้นทะเลที่คาบเกี่ยวกับเขตแดน 3 แห่งด้วยกัน ได้แก่น่านน้ำประเทศเปอร์โตริโกเขตปลายสุดของรัฐฟลอริดาและเกาะเบอร์มิวดาหากย้อนไปราวๆประมาณ 60 ปีก่อนเคยมีบทความสั้นๆได้ลงตีพิมพ์ในนิตยสารฉบับหนึ่งว่ามีฝูงบินกองทัพเรือสหรัฐถึง 19 ฝูงได้หายลึกลับไปในขณะที่ฝึกบินที่บริเวณใกล้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาทำเอาผู้คนและกระแสสังคมต่างหวาดวิตกกับภัยลึกลับที่ซ่อนอยู่ภายใต้พื้นที่ดังกล่าวโอ้ my god บ้างก็ลือกันขนาดที่อาจจะมีมนุษย์ต่างดาวหลบมาอาศัยอยู่ภายใต้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาและยิงคลื่นแม่เหล็กอะไรบางอย่างมารบกวนการทำงานของเครื่องบินจนเสียการควบคุมและประสบอุบัติเหตุก็เป็นได้โอ้โหมโนชัดๆไม่นานนะครับข่าวลือต่างๆที่เกี่ยวกับการหายสาบสูญของเรือเดินสมุทรและเครื่องบินโดยสารที่ผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็ยิ่งตอบรับความน่าเชื่อถือต่อประชาชนมากขึ้นว่าเป็นสถานที่ที่ใครที่ย่างกรายเข้าไปแล้วจะไม่มีวันกลับมาอีกถ้าถามว่าแล้วไม่มีใครคิดจะสำรวจหาข้อเท็จจริงจากสามเหลี่ยมเบอร์มิวดากันบ้างเหรอคำตอบคือมีอยู่แล้วครับผม แต่เผอิญว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2หมาดๆอีกทั้งหลายๆประเทศยังอยู่ในช่วงฟื้นฟูประเทศจากความเสียหายที่เกิดขึ้นระหว่างสงคราม ดังนั้นการจะยกคนไปสำรวจพื้นที่เว้งว้างเฟ้งฟ้างกลางมหาสมุทรเนี่ยนะครับซึ่งไม่ได้มีอะไรรับประกันได้เลยว่าจะรอดกลับมาไหมเนี่ยแล้วไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงของการหายไปอย่างไร้ร่องรอยทั้งเรือและเครื่องบินด้วยเนี่ยทางการของประเทศเหล่านั้นเนี่ยจึงมองว่าไม่คุ้มเสี่ยงและก็ไม่มีประเทศไหนเนี่ยทำการค้นคว้าและพิสูจน์เรื่องนี้กันอย่างเป็นรูปธรรมครับ เห็นคนหวาดกลัวกับความโหดร้ายของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดากันขนาดนี้แต่เพื่อนๆเนี่ยเชื่อไหมครับว่านับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยกลับเป็นเส้นทางเดินเรือพาณิชย์ที่หนาแน่นที่สุดในโลกโอ้งงซึ่งมีเรือนะฮะและเครื่องบินสัญจรผ่านทุกวันและยังมีเมืองท่าและสนามบินอยู่ฝั่งทวีปอเมริกาทวีปยุโรปและหมู่เกาะแคริบเบียนเรียกได้ว่าผู้คนเดินทางผ่านจุดนี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำโอ้ลืมง่ายนะคล้ายคนไทยเลย ล่าสุดเมื่อ 3 ปีก่อนศาสตราจารย์โจเซฟโมนาฮาน ได้ออกมาไขปริศนาทั้งหมดว่าจริงๆแล้วปริศนาที่ซ่อนอยู่ภายใต้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาซึ่งทำให้เรือจมและเครื่องบินตกเนี่ยน่าจะมีสาเหตุมาจาก 2 ประเด็นครับโดยประเด็นแรกคือสนามแม่เหล็กเกิดความผันผวนที่ส่งผลต่อการควบคุมและระบบนำร่องของเรือและเครื่องบินทำให้ประสบอุบัติเหตุในที่สุดส่วนอีกประเด็นหนึ่งคือกลุ่มก๊าซมีเทนที่อัดตัวแน่นอยู่ใต้ท้องทะเลเมื่อก๊าซเหล่านี้ลอยสู่ผิวน้ำมันจะทะยานขึ้นสู่อากาศแล้วแผ่ขยายเป็นวงกว้างจนก่อตัวเป็นฟองก๊าซขนาดยักษ์โดยกลุ่มก๊าซมีเทนเหล่านี้จะไปรบกวนระบบการควบคุมเรือและเครื่องบินซึ่งประเด็นนี้นายอารันจัดนักธรณีวิทยาทางทะเลจากมหาวิทยาลัยซันเดอร์แลนด์ประเทศอังกฤษ ได้ตั้งข้อสังเกตไว้อีกอย่างหนึ่งว่าปกติแล้วน้ำหนักของเรือจะถูกรองรับไว้ด้วยน้ำทะเลปริมาณของน้ำทะเลจะถูกแทนที่ด้วยวัสดุที่มีน้ำหนักมากกว่าแต่ถ้าหากน้ำทะเลถูกแทนที่ด้วยก๊าซจนทำให้ความหนาแน่นของน้ำลดลงคุณลักษณะของการรับน้ำหนักกับสิ่งที่แทนที่อยู่ในนั้นก็จะหมดไป อาจเกิดการกลืนวัตถุอะไรก็ตามที่แล่นผ่านเข้ามาในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์นี้พอดีก็เป็นได้ เอาละครับสุดท้ายนี้นะฮะแม้ว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้านะครับจะเป็นเพียงเรื่องเล่าซะเยอะนะครับแต่ความเป็นจริงอย่างหนึ่งที่ทราบกันดีก็คือว่าการที่เคยมีผู้เคราะห์ร้ายเนี่ยต้องมาจบชีวิตลงโดยปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นภายใต้พื้นที่แห่งนี้ และความลี้ลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเนี่ยจะถูกตีแผ่อย่างหมดเปลือกเมื่อใดเนี่ยก็ต้องมารอการเวลาและรอวิทยาการของมนุษย์ที่ล้ำสมัยกว่านี้ไปพิสูจน์กันอีกครับหากมีข้อสงสัยและอยากพูดคุยกับพวกเราทีมงาน Play Magazine ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจของ Play Magazine นะโอ้แม่สาวน้อยหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับแหมแบกกิวมาบ่อยเหลือเกินนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วเจอกันทุกวันพฤหัสครับผมเซียนอโตะลาแล้วครับสวัสดีครับโอ้ไปแล้วนะแม่สาวน้อย
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station